สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับบาสมากมีนะครับผมวันนี้จะมา รีวิวรถ รุ่น Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับผมรุ่นท็อปเลยนะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ สีขาวมุกสวยๆ คันนี้นะครับอ่าคันนี้นะครับ วันนี้จะมารีวิว นอกสถานที่นะครับ ที่แปลกใหม่นะครับ วันนี้ แล้วก็จะพาไปทดลองขับด้วยนะครับ อ่ามาดูกันนะครับว่าคันนี้ สวยแบบไหนมากนะครับ ดู จากด้านหน้านะครับผมตอนนี้ก็คือเป็น สไตล์สปอร์ตนะครับ รุ่น Civic เอฟ ซี นะครับ เป็นโฉมใหม่นะครับโฉมปัจจุบันเลยนะครับ อ่าไฟหน้านะครับด้านไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับอ่ามาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับผม อ่ากระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆ สวยๆ เลยนะครับ อ่ารถระดับหรูเลยทีเดียวนะครับอ่าแล้วก็มาดูล้อแม็กกันเลยนะครับ ตัวนี้ อ่าตัวนี้เป็นล้อแม็กนะครับลายสปอร์ตนะครับผม อ่า ขอบ สิบหก นิ้วนะครับ อ่าสวยๆเลยหน้ายางกว้างๆนะครับ แล้วก็ดอกยางเนี่ยยังสวยอยู่เลยนะครับ ใช้งานได้ ยาวเลยนะครับ อ่าแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ smart key นะครับผมสามารถ นี่เป็นแบบนี้นะครับผมอ่ามีให้สองดอกเลยนะครับผม อ่าตัวนี้กุญแจ smart key immobilizer นะครับผม ปุ่มมากมายเลย เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันนะครับ ว่าปุ่มพวกนี้ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ โอเคนะครับ มาดูด้านท้ายกันนะครับ นี้ ด้านท้ายไฟแบบ แอล อี ดี เหมือนเดิมนะครับ สวยๆเลยนะครับ ฟึบ พื้นที่ใช้สอยด้านหลัง เยอะมากนะครับ มียางอะไหล่พร้อมนะครับคันนี้ ปึ๊บนี่ พร้อมเครื่องมือนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับคันนี้ แล้วก็อะไหล่ทุกชิ้นนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนเลยนะครับตัวนี้ ขอบยางก็เดิมๆนะครับตัวนี้ไม่มีชนหนักนะครับ ผมมีเก็บสีบ้างนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ อันนี้ ปึ๊บ อ่าห้องเครื่องมีอะไรนะครับ ตัวนี้ ห้องเครื่องก็มีเครื่องนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ อ่า หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับ เครื่องยังแน่นอยู่เลยนะครับผม อื แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับผม แต่ใครจะเหยียบเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับ ชิวๆยังเหลืออีกเยอะนะครับ อ่า ตัวนี้ฝากระโปรงนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะครับผม ตัวนี้ ยางเดิมนะครับ น็อตเดิมๆทุกชิ้นเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า รอยริ้วเดิมๆหมดเลยนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับ อุ้ย ร้อนนะครับ อ่า ด้านในนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรมาโชว์นิดๆหน่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูในระบบกุญแจนะครับ ตัวนี้ กุญแจตัวนี้มันใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ปึ๊บ ล็อกปลดล็อกนะครับ ล็อกรถ ปลดล็อกรถนะครับ ตัวนี้ เป็นรูปรถเก๋งนะครับ ทำอะไรเอ่ย ปึ๊บ นี่ อันนี้ก็คือจะสั่งเปิด ฝาท้ายนะครับ จากรีโมทได้เลยนะครับ เวลาถือของมาเยอะนะครับ มาถึงก็เปิดได้เลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังมี นี่ถือว่าไฮเทคมากนะครับ อีตัวนี้นะครับ ตัวกลมๆเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้สตาร์ทรถนั่นเองนะครับ เวลาเรา รถจอดตากแดดหรือรถจอดนอกอาคารร้อนๆเนี่ย เราจะสตาร์ทรถให้แอร์ทำงานก่อนนะครับ เราสามารถทำได้ด้วยรีโมท ตัวนี้เลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ วิธีการง่ายๆเลยเนี่ย รถล็อกอยู่เนี่ย เราอยู่บนอาคารอยู่ในบ้านเนี่ย เราอยากสตาร์ทรถนะครับ เพียงเรากดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ กดค้างไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าว ไม่ติด เอาใหม่ อ่า สตาร์ทเรียบร้อยนะครับผม สตาร์ทจากรีโมทนะครับ ตัวนี้ นี่ใช้งานง่ายๆเลยนะครับ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคอาชีวะนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้รีโมทอีกอันนึงนะครับ โอเค อ่ะ เรามาดูภายในกันต่อเลยนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ในร่มนะครับ ก็มืดนิดนึง เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะมีปุ่มสตาร์ทนะครับ อ่า เดี๋ยว ให้กล้องมาทางนี้แป๊บหนึ่ง อ่า มีปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านขวานะครับ ปึ๊บ ตัวนี้ เพียงเราเหยียบเบรกแล้วก็ปึ๊บสตาร์ทขึ้นมานะครับ เรือนไมล์นะครับ เป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับผม อ่า วัดรอบเครื่องยนต์ก็เป็นระบบดิจิตอลนะครับ ไมล์ก็ดิจิตอลเหมือนกันนะครับ มีระบบ อ่า ป้องกันเวลาปิดประตูไม่สนิทหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีแจ้งเตือนนะครับ มีบอกหมดเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ด้านซ้ายก็เป็นเกจวัดความร้อนนะครับผม แล้วก็ วัดน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นดิจิตอลหมดเลย แล้วก็พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มีครบเลยนะครับ ซ้ายขวาด้านขวาจะเป็นตัว cruise control นะครับ ล็อกความเร็วคงที่ ตัวนี้เดี๋ยวทดลองขับ เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียง นะครับ ตรงพวงมาลัยนะครับ สามารถปรับควบคุม ได้หมดเลยนะครับ เพิ่มเสียง ลดเสียง อืม ฟังเพลงนะครับ เวลาขับขับรถเนี่ยก็จะลดอุบัติเหตุด้วย ไม่ต้องเอื้อมมือไปตรง เครื่องเสียงนะครับ สามารถปรับที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ โอ้มีหลายโหมดนะครับผม เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันที่ร้านนะครับ มีระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ นะครับ ได้หมดเลยนะครับ นี่แต่ก็ดังนะครับ <laughs> โอเค แล้วก็ตัวนี้เครื่องเสียงนะครับผม เป็นแบบทัชสกรีนนะครับผม สามารถทัชได้ง่ายมากนะครับ ตัวนี้ เราจะปรับตรงไหนได้หมดเลย กดสแกนก็ได้นะครับ สแกนขึ้น อ่า นี่เป็น เอ เอ็ม นะครับ เพิ่มเสียงตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล้องมองหลังกันนะครับปึ๊บ อ่า รุ่นนี้ก็จะมีกล้องมองหลังด้วย อ่า กล้องมองหลังตัวนี้สามารถปรับมุมมองปรับเลนกล้องเนี่ยได้สามแบบเลยนะครับผม ปึ๊บ อ่า ก็จะมีเลนวายนี้ปรับจากด้านบนนะครับผม มุมกว้างนะครับ มีหมดเลยนะครับ แล้วแต่เราเลือกได้เลยนะครับ สามารถใช้งานได้หลายแบบ ปึ๊บ ขออนุญาตปิดเสียงเพลงก่อนนะครับ แล้วก็ยังมีปุ่มอีกเยอะเลยนะครับ มีเบรกตัวนี้เบรกมือไฟฟ้านะครับผม ปึ๊บ ใช้เบรกมือไฟฟ้าใช้งานง่ายด้วยนิ้วเดียวเลยนะครับ ตัวนี้ ปึ๊บ แล้วก็จะมีตัวนี้ปุ่ม auto brake hold นะครับผม เพียงเราใช้งานก็ กดแค่นี้ปุ๊บ แล้วก็จะมีปุ่มตรงเรือนไมล์นะครับ เบรกโฮเนี่ยข้อดีมันดียังไงนะครับ เวลาเราไปติดไฟแดงนะครับผม เราขับไปเรื่อยๆ เราใช้อยู่เกียร์ D นะครับผมเดินหน้าเนี่ย ปกติเราจอดติดไฟแดงเราจะเข้าเกียร์ N นะครับ แล้วก็ปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับ แต่ตัวเนี้ยข้อดีคือว่าเราขับมาทางไกลเนี่ยปึ๊บเราใส่เกียร์ D อยู่ ตอนนี้เบรกจะทำงานเราสามารถปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับ โดยรถก็จะหยุดสนิทเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวตอนทดลองขับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับปึ๊บโอเค เรียบร้อย ข้างหลังนะครับผมข้างหลังก็กว้างขวางนะครับ ตอนนี้เบาะเป็นเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผมใช้งานง่ายนะครับ อืมช่องเก็บของก็กว้างนะครับปึ๊บมีที่วางแขนพักแขน อืม แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินได้สีเทาไฟส่องสว่าง แล้วก็ม่านบังแดดด้านหน้าก็จะมีกระจกนะครับผมแต่งหน้า ทั้งสองฝั่งเลยนะครับโอเคคันนี้นะครับราคาถูกมากเลยนะครับ ราคามือหนึ่งเนี่ย ตัวนี้ก็ประมาณเป็นล้านนะครับ แต่เราขายเพียงหกแสนนิดๆนะครับผมหกแสนกลางๆ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ตัวนี้นะครับ สมรรถนะของรถเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเทสกันเลยนะครับ อ่ะพร้อม พร้อมไหม ไปเลยนะ เอาปิดไฟก่อน เห็นไหม โอเค เปิดไฟหน้าใช่ไหมก็เปิดไงอ่าพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้บังคับง่ายนะครับ เบามากเลยอ่าขับไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะลองเบรกโฮนะครับกรณีติดไฟแดง สมมุติว่าผมติดไฟแดงนะครับ ผมเบรกแล้วปึ๊บเกียร์เกียร์ดีอยู่นะ เราก็สามารถปล่อยเท้าออกจากเบรกอ่าตัวนี้นะครับ ก็คือลดอาการเมื่อยล้าเวลาติดไฟแดงนะครับ เราไม่ต้องเข้าเกียร์ N หรือว่าเราไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้นะครับอ่าเวลาไฟเขียวปุ๊บ เราสามารถเหยียบคันเร่งเพื่อให้รถไปต่อได้เลยนะครับ คลิกดาวเข้าไปได้เลยครับ ตัวนี้ก็รถก็ขับเคลื่อนไปปกตินะครับ
ตกเลยนะพี่บาส
วันนี้ฝนตกนะครับผม ตอนแรกเราถ่ายไปรอบนึงแล้วนะครับ ถ่ายไปเยอะเลย แล้วก็ฝนก็ตกหนักครับผม ต้องหาที่ร่ม ลุยนะครับ ลุยต่อ อัตราเร่ง ช่วงต้นก็ดีมากนะครับ แต่ว่าขึ้นไวเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ช่วงล่างตัวเนี้ย ก็ ดีครับผม แน่นนะครับ เวลาเปลี่ยนเลนหรือว่าอะไรเนี่ย ตัวไม่เอียงเลยนะครับ แล้วก็ โอเคเลยนะครับ เอาไหนวะ นี่
ตอนนี้เราโปรโมชั่นอะไรบ้างครับพี่บาส
เดี๋ยวบอกอีกทีนะครับผม
อ๋อตอนนี้ยังยังไม่เปิดเผยโปรโมชั่นใช่ไหม
ใช่ ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่ะ เรามาออกถนนใหญ่นะครับ เราจะใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ อ่า ตอนนี้เราจะมาลอง Cruise Control ให้ดูนะครับ ปึ๊บ ใช้ง่ายๆเลยนะครับผม เรากด คำว่า Cruise ปึ๊บ ก็จะขึ้นมาตรงเรือนไมล์นะครับ ตอนนี้เราจะล็อกความเร็วอยู่ที่ หกสิบสอง นะครับ เรา กดคำว่าเซตด้านล่างนะครับ ปึ๊บ อ่า ก็จะล็อกละ ทีนี้ล็อกก็คือเท้าผมนะครับ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะครับผม ก็บังคับแต่พวงมาลัยนะครับ ลดอาการเมื่อยล้าเวลาเดินทางไกลหรือว่าอะไรนะครับ อ่า โอเค เราก็สามารถขับไปได้เรื่อยๆนะครับ กรณีรถคันข้างหน้ามานะครับ เราอยากเบรก เบรกได้เลยนะครับ ระบบตัวนี้ก็จะยกเลิกให้ชั่วคราวนะครับ อ่า ความเร็วก็ลดลงนะครับ มาตอนนี้มาอยู่ที่ ห้าสิบ ละ เราอยากล็อกอีกนะครับผม เราก็ล็อกได้นะครับ อ่า หรือว่าเราล็อกไปเพลินๆถนนโล่งนะครับ เราสามารถ เพิ่มนะครับ เพิ่มความเร็วที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับผม หรือว่าจะกดค้างก็ได้นะครับ ตอนนี้ความเร็วก็มาอยู่ที่ ห้าสิบ กว่าแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้ โอ้ย เบรก อ่า ตอนนี้มีรถตัดหน้านะครับผม เบรกก็คือมั่นใจมากเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจมากเลยนะครับ จะมีเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ ป้องกันล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน แล้วก็จะมี อ่า เสริมแรงเบรกนะครับ ให้เบรกได้สั้นลงนะครับ เบรกได้ง่าย มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ระบบของรถก็ว่าเยี่ยมนะครับ สภาพรถนี่คือ นางฟ้าเลยครับคันนี้ สภาพเหมือนใหม่นะครับ
แล้วไม่ใหม่อ่ะ
ก็ใหม่แหละ <laughs> ก็ใหม่นะครับ ใหม่วิ่งแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบแปด นะครับผม อ่า ประมาณ แปดหมื่น ผมตีให้รถใช้ สี่ ปีเนี่ย วิ่งปีละ สองหมื่น เอง ถือว่าน้อยมากนะครับผม ปีละ สองหมื่น เนาะ แทบไม่ได้ไปไหนเลย อ่า เมื่อกี้เรายังล็อกความเร็วอยู่นะครับ
ขับสบายไหมครับพี่บาส
สบายมาก แล้วก็ช่วงล่างตัวเนี้ย คือมันจะปรับเขาเรียกว่าจุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับของรถคันนี้ เบาะนั่งเนี่ย การเบาะนั่งเนี่ยจะนั่งให้ต่ำกว่ารถทั่วไปนะครับ เวลาขับทางไกลหรือว่าขับเนี่ย ก็คือจะนิ่งมากนะครับ เราลองเปลี่ยนเลนนี่คือแบบสบายมากเลยนะครับ ตอนแรกจะเบรกให้ดูเมื่อกี้รถตัดหน้าพอดีเลยก็ได้เบรกสมใจนะครับ ตกใจนิดๆแต่คือ เออ เบรก
รถเอาอยู่
เบรกดีเอาอยู่ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไปที่ร้านแล้วนะครับ ลองเบรกอีกทีไหม
ยีนรถคันหน้า
เอาให้ เอาให้หัวทิ่มเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ไม่หัวทิ่มนะครับ แจ๋วเลยนะครับคันนี้ อ่า ก็ถือระบบเบรกเยี่ยมเลยนะครับ <coughs> ก็เบรกสั้นลงตัวนี้ กรณีรถตัดหน้าหรือว่าอะไรเนี่ย ระบบเบรกของเขาเนี่ยคือมั่นใจมากเลยนะครับ ก็รถทรงตัวเยี่ยมเลยครับ
เงียบมากภายในรถ
ครับผม เพราะว่าไม่ได้เปิดเพลงใช่ไหม อ่ะล้อเล่นนะครับผม ก็คือตัวนี้กระจกบังลมหน้านะครับผม อ่า มีแบบกันเสียงลมนะครับผม แล้วก็ในส่วนของขอบทุกเนี้ยกันเสียงลมได้ดีมากนะครับ แทบไม่มีเสียงลมเลยนะครับ ขับเป็นร้อยนี่คือ ไม่ได้ยินเสียงลมเลย เงียบมากนะครับ เสียงภายนอกรบกวนไม่มีเลยนะครับผม
ถือว่าคุ้มราคาอยู่
โอ้โห โคตรคุ้มนะครับ ออปชั่นยังมีอีกเยอะนะครับ หรือว่ามาทดลองขับกับเราได้นะครับตัวนี้ แล้วก็โปรโมชั่นของเราเนี่ยมีอีกเพียบนะครับผม โปรโมชั่นส่งท้ายปีนี้ยิ่งเยอะนะครับ
คือถ้าแนะนำจะให้ออกก็คือช่วงปีใหม่
ใช่ ช่วงนี้เลยนะครับ พฤศจิกา ธันวาเนี่ยครับ ต้องออกรถนะครับผม ก็ฝากแฟนเพจนะครับผม ติดตามเพจของเรานะครับว่าต่อไปเนี่ยเราจะมารีวิวคันไหนนะครับ อ่า เราถึงร้านของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับ ฝนตก อ่า โอเค
อ้าว รถใครเข้ามา
เบรกโฮก็ยังอยู่ อ่ะ เกียร์ D นะครับ ลงรถไป ยังโฮอยู่ไหมไม่โฮแล้วนะครับตัวนี้ก็คือจะมีระบบความปลอดภัยอยู่นะครับถ้าเราไม่คาดเข็มขัดเนี่ยมันก็จะไม่โฮให้เรานะครับ อ่ามีระบบความปลอดภัยนะครับบางคนโอ้โหกลัว แบบเกียร์ D อยู่แต่แม่งไม่เหยียบเบรก
ตัวไหนพี่บาสตัวไหนตัวไหน
อ่าตัวนี้ เบรกโฮนะครับผม อ่าก็ยังมีระบบความปลอดภัยด้วยนะครับปุ่มนี้ อ่าตัวนี้ถ้าเราจอดลงรถปุ๊บ มันก็จะไม่ให้ไม่ให้อันนี้นะครับมันก็จะไม่ให้โฮ ก็จะเตือนเราก่อนนะครับตอนนี้เราก็ต้องเข้าเกียร์ D เกียร์ P ก่อนนะครับผม อ่าแล้วก็ลงรถได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูรอบรถอีกรอบนึงนะครับ อือ daylight สวยๆเลย ท่านใดสนใจนะครับเข้ามาทดลองขับกันได้นะครับโปรโมชั่นร้านเราเนี่ยเพียบเลยนะครับ อ่ามี โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับ ซื้อวันนี้ผ่อนปีหน้าครับผม อ่าซื้อวันนี้ไม่ต้องผ่อนเลยจนถึงสิ้นปีนะครับไปผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะครับ อ่าแล้วก็ยังมีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ ต่ำสุด สองจุดเจ็ดเก้า นะครับถูกมากนะครับตัวนี้ แล้วก็ยังมีของแถมอีกเพียบนะครับผม ฟรีทุกอย่างอ่ะฟรีเยอะแยะไปหมดนะครับ ฟรีทั้งค่าจัดค่าโอนนะครับผม ฟรี ตรวจสภาพตลอดอายุการใช้งานด้วยนะครับตรวจสภาพกับตลอของเรานะครับผมฟรี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับฟรีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองนะครับฟรีทุกอย่างนะครับมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับอยากให้แฟนเพจทุกท่านนะครับเข้ามาที่ร้านเราหรือว่าโทรมาถามสอบถามได้เลยนะครับผม คุ้มค่านะครับ คุ้มค่า สภาพรถก็คุ้มนะครับผมราคาก็คุ้มย้ำอีกครั้งนะครับคันนี้ราคา เพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่น Honda Civic เอฟ ซี นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปของเราคันนี้นะครับ ถูกและดีดีมากๆด้วยนะครับผม สภาพดีสภาพเยี่ยม นะครับต้อง ที่ makmee all car Service ของเรานะครับผม แล้วก็วันนี้ก็จะจบ ในรายการนี้ไปนะครับผมกับตัวนี้นะครับ ฝากไว้ใน การตัดสินใจนะครับผมของคุณลูกค้านะครับ อ่าแล้วก็อีกนิดนึง ลืมไปได้ไงนะครับวันนี้ไอ้รุ่นเนี้ย อี แปดห้า นะครับสามารถรองรับน้ำมันได้ถึงต่ำสุด อี แปดห้า เลยนะครับผม อ่าจะมีแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะครับผม อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้คุ้มค่าหรูหรานะครับแถมยังประหยัดด้วยนะครับ แล้วยังเลือกเติม อี แปดห้า ด้วยนะครับประหยัดน้ำมันอ่าประหยัดเงินเวลาเติมน้ำมันนะครับตอนนี้ โอเคครับผมแล้วก็พบกันใหม่นะครับในเทปหน้านะครับเราจะมารีวิวรุ่นไหนนะครับ อ่าโอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ